มา
แต่ถ้าไม่สบายไม่สบายมากกว่าที่คลินิกจะรับได้นะครับก็ก็จะมีพาส่งในโรงพยาบาล
คุณผู้ชมครับเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับสโมสรเมืองทองของเราก็ได้มีการคัดเลือกนักฟุตบอลเยาวชนรุ่น สิบสาม แล้วก็ สิบสี่ ปีนะครับเข้าสังกัดสโมสรเมืองทองนะฮะหลังจากก่อนหน้านี้เมื่อวีคที่แล้วนะครับเรามีการคัดรุ่น สิบ ขวบ สิบเอ็ด ขวบ สิบสอง ขวบมาแล้วนะฮะนี่ก็จะเป็นรุ่นสุดท้ายครับที่เราจะคัดเข้าสังกัดสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะครับซึ่งภาพบรรยากาศเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็มีน้องๆมาร่วมในการคัดเข้าสังกัดสโมสรเมืองทองของเราร่วมๆ หนึ่งพัน กว่าคนเลยนะครับถ้ารวมผู้ปกครองไปด้วยโอ้โห เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็ธันเดอร์โดมสเตเดียมนี่ก็คับคั่งไปด้วยทั้งผู้ปกครองและน้องๆเยาวชนแบบแน่นขนาดกันเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งในวันแรกในการคัดตัวนะครับจากพันคนเนี่ยเราจะคัดให้เหลือประมาณหนึ่งร้อยกว่าคนนะครับเพื่อที่จะมาคัดต่อในวันอาทิตย์แล้วก็จะเลือกให้เหลือประมาณสักสามสิบกว่าคนนะครับในการเข้าสังกัดสโมสรเมืองทองก็แปลว่าทุกคนที่เดินทางมาคัดกันเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องพกความหวังพกความมั่นใจกันมาอย่างเต็มกระเป๋าเลยแหละครับ ครับมาจากไหนครับน้อง
มาจากชัยภูมิครับ
เฮ้ยไกลมากเลยอะทำไมถึงอยากมาคัดเมืองทอง
อยากเล่นสโมสรนี้ครับเป็นเป็นสโมสรในฝันครับ
อ่ามีชอบนักเตะคนไหนเป็นพิเศษไหม
กวินครับ
กวิน
ครับ
อืมมั่นใจไหมวันนี้
มั่นใจครับ
อ่าเป็นกำลังใจให้นะ มายังไงเนี่ยชัยภูมิ
พ่อแม่พามาครับ
โอเคนอนค้างปะ
ค้างครับ
ค้างเมื่อคืนละ
ครับ
ยอด เดี๋ยวตัวเล็กมาจากไหนครับตัวเล็ก
มาจากชุมพรครับ
ฮะ
ชุมพรครับ
โอ้ยไกลชิบหายเลยชุมพร ทำไมถึงมาที่นี่ฮะ
อยากเข้าสโมสรครับ
อ่าเล่นตำแหน่งไหน
ซีบีครับกองหลังครับ
กองหลังนะเอออายุเท่าไหร่ตอนนี้
อายุสิบสองครับ
มั่นใจไหม
มั่นใจครับ
แหมต้องมั่นใจแบบนี้ดีแล้วอืมทำไมถึงอยากอยู่เมืองทอง
เห็นเขาเล่นแล้ว อยาก
อ่ามายังไงเนี่ย
มา พ่อกับแม่ครับ
อ่าโอเคนอนค้าง
ครับ
อ่าสุดยอดสุดยอด มาจากไหนครับน้อง
มาจากกรุงเทพครับ
มาจากกรุงเทพไกลมากเลย เดินทางนานไหม
ไม่นานครับครึ่งชั่วโมง
<laughs> ทำไมถึงมาคัดอะคาเดมี่เมืองทอง
ก็อยากอยู่สโมสรดังๆครับ
เออต้องอย่างนี้ดิมีชอบใครในเมืองทองบ้างไหม
อ่ะธนวัฒน์ครับซึ่งจิตถาวร
เออกันธนวัฒน์เออนะวันนี้มั่นใจไหม
มั่นใจครับ
เล่นตำแหน่งไหน
กองหน้าครับ
เออเป็นกำลังใจให้นะเออเมืองทองขาดกองหน้าด้วย แก๊งนี้ดีกว่า มาจากไหนครับ
หนองคายครับ
เชี่ยไกล เออคนอีสานมานี่
แม่นครับ
ว่าวเล่าได้ปะ
บ่ได้ครับ
ว่าได้อ่ะว่าวไทยได้ปะ
บ่ได้ครับ เอ้ยได้ครับ
เออ ทำไมถึงมาคัด
ทดสอบฝีเท้าครับ
อืมครับนี่อยู่อะคาเดมี่กันมาทั้งหมดเลยใช่ปะ
ใช่ครับ
เออฮะมายังไงกันเนี่ย
นั่งรถตู้ครับ
นั่งรถตู้มาได้นอนค้างไหม
นอนครับ
โอเคทำไมถึงอยากมาคัดเมืองทอง
มาโชว์ความสามารถครับ
อยากโชว์ความสามารถอืม สุดยอดมั่นใจกันไหมวันเนี้ย
ติดอยู่แล้วครับ
ไอ้ยา
เนี่ย
เนี่ยคราวเวลารุ่นสิบขวบมีคนพูดกับพี่อย่างเงี้ยติดอยู่แล้วแล้วติดจริงด้วย <laughs> มั่นใจนะ
มั่นใจครับ
เอออ้ายเป็นกำลังใจให้นะอืมโอเคสู้ๆครับ
ครับ
ครับ มาตามคำเรียกร้องฮะอยากอะไรนะเมื่อกี้
เอา
อยากดังครับอยากดังครับอยากดัง
อยากดังนะ <laughs> มาจากไหน
มาจากเอ่อสวนนนท์ครับ
สวนนนท์นะ
ครับ
ไกลมากไง เดินทางหลายชั่วโมงมาก
ครับผม
<laughs> ทำไมถึงมาคัดที่นี่
เอ่ออยากเป็นนักบอลอยากเป็นนักบอลอาชีพครับ
อืมมีชอบนักเตะคนไหนในเมืองทองไหม
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้ครับจำไม่ได้ลืมหมดแล้วครับ
เออมันต้องแบบนี้สิวะ <laughs> มั่นใจไหมวันนี้
มั่นใจครับ
เฮ้ยมั่นใจด้วย
ครับ
เดี๋ยวพี่จะรอดูนะ
สิบเต็มสิบ สิบเต็มสิบมั่นใจ
ให้หนึ่ง
เออ สุดยอด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นลูกครึ่งเหรอ ลูกครึ่งอะไร
กาหน้าครับ กาหน้าครับ
กอกาน่าครับ พูดไทยได้
พูดได้ครับ
<laughs> อายุกี่ขวบ
สิบสองครับ
มาจากไหนครับ
ดอนเมืองครับ
ไกลมาก <laughs> ทำไมถึงมาคัดที่นี่
อยากเปิดประสบการณ์ครับ
อืมเล่นตำแหน่งไหนครับ
เล่นปีกครับ
อ๋อเล่นปีกอะมั่นใจแค่ไหนวันนี้
ห้าครับประมาณห้าถึงสิบ
ห้าสิบห้าสิบ มีชอบนักเตะเมืองทองคนไหนบ้างไหมฮะ
ผม ปฐมพล
อ๋อปฐมพลมิกกี้อ่ะใช่มิกกี้เคยเป็นนักเตะเมืองทอง นะฮะอาจเป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆนะครับขอให้คัดผ่าน อย่างน้อยไปอีกวันหนึ่งก็ยังดี
ครับ
ครับ อะไร คนไหน ไอ้โปรตุเกสนี่เหรอมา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  สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมอยากออกกล้องเหรอ
มาจากโปรตุเกสคนเนี้ย
นี่มาจากโปรตุเกสเลยเหรอ
ใช่ครับ
มาวิ่งมาสามสิบวิถึงนี่เลย
โอ้โห Can you speak Thai
ได้ครับ
<laughs> เอามาจากไหนดีๆ
ผมมาจากปทุมครับ
อ๋ออยู่กับไกด์อีกคนหนึ่ง
ใช่ครับ
ทำไมถึงอยากมาคัดเป็นอะคาเดมี่เมืองทอง
เออผมมาหาประสบการณ์ครับ
อืม มาหาประสบการณ์
ใช่ครับ
เล่นตำแหน่งกองไหน
ไปลงกองหน้าครับ
กองหน้า ไอ้ข้างหลังนี่อะไร กองเชียร์
กองเชียร์
อ๋อ <laughs> มาด้วยกันเหรอ
ไม่ครับ
ไม่ครับ
เออเพิ่งมารู้จักกัน
ครับ
โอ้ก็สีกันเร็วเกิน
คนดังจากโปรตุเกส
<laughs> คนมาจากโปรตุเกสมั่นใจไหมวันนี้
มันมั่นใจครับ
เออมันต้องอย่างนี้ดิ
เขาบอกว่าถ้าเขาไม่ติดไม่เป็นไรเขาจะมีแบบแมนยูกับแมนซิตี้รองรับอยู่
ป๊าด เมืองทองได้รับเกียรติจากซูเปอร์สตาร์จากโปรตุเกสมาคัดตัวเลยนะอืมโอเคโอเคโอเคเป็นกำลังใจให้นะครับ ครับครับครับ ท้ายสวัสดีครับ
ครับ
มาจากไหนครับ
สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์โอ้โหไกลมากมายังไง
นั่งรถทัวร์
นั่งรถทัวร์มา มานอนค้างเมื่อคืน ทำไมถึงอยากมาอยู่อะคาเดมี่เมืองทองครับ
มีแบบ เนี่ยมันพื้นฐานที่เขาซ้อมดีนะ
อ่าก็เลยอยากมาที่นี่เล่นตำแหน่งไหนครับ
กองกลาง
มั่นใจไหมวันนี้
มั่นใจ
เออมันต้องอย่างนี้สิมั่นใจ มีชอบนักเตะเมืองทองคนไหนไหมครับ
เอ่อพี่โดครับ
อ่าชอบพี่ทิสตองโดอ่ะลุงเป็นกำลังใจให้นะขอให้คัดผ่านสักไปอีกวันหนึ่งก็ยังดี นะครับสู้ๆนะครับ
นี่ฮะอย่าง น้องๆ keeper ผู้รักษาประตูจริงๆแล้วแต่ละสโมสรเนี่ยจะมีผู้รักษาประตูในสังกัด Academy ไม่เยอะมากนะครับอย่างมากก็สองคนสามคนเท่านั้นนะฮะแต่เห็นไหมล่ะครับว่าน้องๆมาร่วม test มาร่วมคัดเลือกเนี่ยเกือบร้อยคนเลยทีเดียวนะครับในตำแหน่ง keeper ผู้รักษาประตูเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับพี่โตนิพนธ์มาลานนท์นะครับโค้ชประตูชุดใหญ่สโมสรเมืองทองนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์ของโค้ชผู้รักษาประตูหลายต่อหลายคนในสังกัดสโมสรเมืองทองของเราด้วยนั่นเองนะครับ พี่โตเองก็ลงมาคัดเลือกน้องๆเยาวชนในตำแหน่งผู้รักษาประตูด้วยตัวเองเลยล่ะครับ
พี่โตคือโค้ชผู้รักษาประตูชุดใหญ่นะฮะแล้วเป็นอาจารย์ของโค้ชประตูหลายๆคนนะฮะพี่โตครับถามเกณฑ์ในการคัดประตูสักนิดหนึ่งอะพี่โตมองเกณฑ์ยังไงฮะมีเกณฑ์ยังไงฮะ
ก็สิ่งแรกที่ของของผมก็จะดู เทคนิคเป็นเป็นเทคนิคเป็นตัวตั้งก่อนแล้วก็ส่วนที่สองก็ดู สรีระรูปร่าง แต่ก็จะไม่ใช่แบบรูปละเอ่อคนตัวเล็กก็จะไม่เอาก็จะดูว่าขีดความสามารถ กับสู้กับตัวตัวที่สูงๆได้ขนาดไหนเพราะ concept ของทางทางสโมสรมาพยายามมาตัวตัวใหญ่แต่เราก็พยายามให้โอกาสกับคนตัวเล็กอีกนะครับก็ตามโปรแกรมนี้ที่เราเห็นทั่วๆไปในสนามเทคนิคก็จะฝึกพื้นฐาน การคัดทั่วๆไปจะคัดเหมือนกันเนี่ยแต่ความตื่นเต้นเนี่ยตอนนี้จะ control ลำบากพวกพวกพี่ก็จะเข้าไปบอกว่าเออ ทำอะไรให้เออลงไปเล่นสนุกนะครับทุกคนก็ตื่นเต้นเหมือนกันหมดไม่ว่าโค้ชเองก็จะตื่นตื่นตื่นเต้นที่การจะคัดตัวแต่ละคน เข้าไปนะครับก็พยายามให้กำลังใจเขา
เท่าที่ดูจากสายตาเยอะนะครับรุ่นนี้เยอะ
เยอะเยอะเยอะมากแล้วเออประตูเทคนิคดีดีเยอะ
ครับ
ครับ ก็เป็นงานยากของพวกสตาฟโค้ชที่จะต้องเลือกเอาคนที่ ที่เทคนิคที่ดีที่สุดเพื่อไปสร้างโปรแกรมต่อ
ครับ แอบเห็นหลายต่อหลายคนเรียน soccer school มาแล้วด้วย
ใช่
ก็ยังต้องมาคัด
ใช่ก็ต้องเขาจะเขาจะได้รู้ว่าความสามารถเขา
ครับ
เขาเขาเก่งสู้กับคนภายนอกได้ไหม
อืม
ถ้าถ้าเขาไม่ติด เขาก็จะต้องไปรู้ว่าเขาจะต้องเพิ่มเติมอะไร
อ่าพี่โตฝากถึงบอกว่าน้องหลาย ๆ คนประตูมันเป็นตำแหน่งที่แบบได้น้อย เลือกน้อย ถ้าไม่ติดต้องทำยังไงต่อครับพี่โต
ก็ถ้าไม่ติดเมื่อกี้ผมก็บอกบอกน้องๆแล้วว่า
อ่า
ในโซเชียลหรือเดินมาโค้ชโต
ครับ
ถามว่าเออไม่ติด
ครับ
เทคนิคตรงไหน ผมจะบอกเลย และอันไหนที่ต้องไปเพิ่มเติมอะไร
ครับ
ในโซเชียลสามารถติดต่อพี่โตได้ Facebook TikTok อะไรพวกเนี้ยถามในส่วนตัวก็ได้ว่าจะไปต้องไปเพิ่มเติมอะไรตรงไหน
อ่า
ผมจะบอกให้หมดเพราะสิ่งสิ่งหนึ่งเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันสามารถติดต่อกันได้หมด
ครับ อืม
อย่าอย่าใช้เทคโนโลยีให้ให้มันไปไปด้านอื่น
ครับ
ใช้เทคโนโลยีมีประโยชน์แบบฝึกอะไรทุกอย่างเดี๋ยวนี้มันเรียนรู้แบบฝึกในสโมสร
ครับ
พี่นายก็ถ่ายไว้ให้เรียนรู้จากจากนั้นหมดสิ่งสำคัญคือเทคนิคที่ดี
ครับ
จะไปต่อยอดได้ในอนาคต
อ่าครับขอบคุณครับพี่โต
ยินดีครับ
ขอบคุณครับไงบ้างมาคัดอะคาเดมี่เมืองทอง
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นทำไม ครับ มาจากไหนกันเนี่ย
มาจากทหารอากาศราชบุรีครับทหารอากาศครับ
อันนะ ทหารอากาศอันนี้
ราชบุรีครับ
ราชบุรี
เพชรบุรีครับ
เพชรบุรีอู้มีแต่ไกลๆข้างหลังนะโอ้สุราษฎร์อ๋อสงขลาโอ้ไกลฮะ มั่นใจกันไหมเนี่ย
มั่นใจครับ
มั่นใจนะเออเป็นกำลังใจให้นะนะ
ที่ บอลรับบอลนะโอเคนะพยายามทำให้เต็มที่สมาธิที่สุดที่จะที่เขาจะดูในการเสิร์ฟว่าเราจะมีเขาจะค่อยๆเพิ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเพิ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเข้าไปเซตตำแหน่งดีๆสมาธิดีๆไปลุกไปพร้อมคนแรกใครพร้อมเข้าได้เลยอ่ะ
มาไม่ต้องรีบ จับเตะ อ่า จับเตะขว้างเตะเน้นแม่นยำโอเค โอเคครับ มาเลยใครพร้อมมาก่อนเลยคนแรกมา มาเรียงตามเบอร์ก็ได้มาพร้อม เบอร์ไหนก็ได้มา เหมือนกัน หนึ่งสาม หนึ่งสามแปดเก้าโอเค
เราแอบเห็นนะครับว่ามีลูกชายของพี่ไม้ปฏิวัติคำใหม่นะครับอดีตผู้รักษาประตูสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดของเราแล้วก็เป็นประตูมือหนึ่งทีมชาติไทยณปัจจุบันนี้นะครับเดินทางมาคัดตัวเข้าสังกัดสโมสรเมืองทองด้วยละครับ
ใจไม่เท่ากันใครพร้อมมาก่อนเลยลูก เชฟ ใครมั่นใจมาก่อนเลยฮึบ ไปลูกที่หนึ่ง ฮึบ โอ้ตั้งเตะเลยตั้งเตะ ได้เลย โอ้ สี่
อันนี้ก็เตะเตะโหดเกิน
โอ้ ตั้งเตะเลยลูกตั้งเตะตั้งเตะโอเคตั้งเตะจับวาง โอเคได้ โอ้ลูกที่ห้าไป โก้จับเตะ
สวัสดีครับ
นี่ลูกชายของปฏิวัติคำไหม
ใช่ ชื่อปังปอนครับ
อ่าแล้วทำไมถึงมาคัดที่นี่ฮะ
อยากอยู่ครับ
อยากอยู่อยากลอง
ใช่ครับ
อยาก
ไม่มีผมว่าที่นี่ดีสุดครับ
อ่าที่สำคัญคือเป็นลูกนักฟุตบอลถึงเป็นประตูมือหนึ่งทีมชาติไทยแล้วก็ไม่มีเส้นมีสายแล้วก็คัดทุกอย่าง นะฮะพ่อได้ให้เทคนิคอะไรไหมวันนี้ที่มาคัด
ก็ให้ทำให้เต็มที่ครับ
ครับ
ให้แบบ อย่าตื่นเต้นครับ
อ่าฮะ นี่ตื่นเต้นนะเนี่ย
ตื่นเต้นครับ
เออ ครับแล้วมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
อืมนะอย่างน้อยอยู่กับพ่อน่าจะมีเทคนิคที่ดีในพ่อสอนมาให้นะนะครับขอให้ตั้งอกตั้งใจนะครับพี่เป็นกำลังใจให้ นะครับ
แหม่ไหนๆเจอคุณลูกแล้วเดี๋ยวขอไปคุยคุณพ่อสักนิดหนึ่งนะครับคุณพ่อก็แอบมาให้กำลังใจคุณลูกด้วยเช่นกันนะฮะมาแบบไม่บอกคุณลูกนะครับ
วางบอลวางบอลวางบอล วางบอล ต่อไปเลยลูกต่อไปเลยต่อไปเลยต่อไปเลยวางบอลวางบอล
อยู่กับผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติไทยนะฮะปฏิวัติคำไหมดีใจนะที่เห็นไมค์กลับมาสนามเมืองทอง แต่มาในฐานะแบบ คนแอบคอยให้กำลังใจพ่อเพราะส่งลูกมาคัดอะคาเดมี่ รุ่นอายุ สิบสาม สิบสี่ ตำแหน่งผู้รักษาประตู ทำไมถึงส่งลูกมาคัดอะคาเดมี่ครับไมค์ ทั้งที่จริงๆตัวเองอ่ะจะไปเอาลูกไปไว้ที่ไหนก็ได้อ่ะ
โอ้โหถ้าเอาไปไว้มันน่าจะ ไม่ภูมิใจสำหรับเขามากกว่าก็อยากให้เขาได้เรียนรู้ว่า สายอาชีพเนี้ยมันมันมันไม่ได้สบายมันไม่ได้ง่ายที่จะไปที่ไหนแล้วแบบต้องมีคนเอาเราเราต้องไปลุยไปสู้ด้วยตัวเอง แล้วมันจะภาคภูมิใจสำหรับเขามากกว่า
ใช่แล้วอย่างเมื่อเช้าเนี่ยมันมีประตูเยอะมากอะพี่ว่าน่าเกือบร้อยอะแล้วก็ผ่านอะคาเดมี่กันมาทุกคนนะฮะเราได้ให้ทริคอะไรแบบลูกเราก่อนจะมา test ไหม
ไม่เลยครับให้เขา ส่วนใหญ่ให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเอง ว่า ว่าทำยังไงอะไรให้เอาเอาตัวรอดก่อนนะเอาง่ายๆ
ครับซึ่งผลคัดได้หรือไม่ได้เราไม่รู้นะแต่ถ้าไม่ได้อะถ้าไม่ได้เราไหมจะทำยังไงต่อ
ก็จริงๆที่มานี่ก็คือจุดประสงค์ของเขาเขาอยากมาเขาอยากมาคัด
ครับ
ก็ให้เขาไปมาคัด ก็ถ้ามีที่ไหนถ้าเกิดเขาอยากไปก็พาไปครับ ติดไม่ติดมันอยู่ที่ตัวเขาเองมันไม่ได้ อยู่ที่ตัว
เออดีนะคุณพ่อไม่ได้มีเส้นสายนะครับต้องบอกก่อนนะฮะคัดด้วยตัวเองล้วนๆมานั่งรอแต่เช้า นะฮะแต่พี่ชอบนะเห็นเขาโตขึ้นเมื่อโค้ชก็ถามว่าใครจะ test คนแรกเขายกมือเลย โอเค เออ ดูดูมั่นใจดูโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะอ่ะสุดท้ายครับไมค์ฝากอะไรสำหรับเอ่อหลายๆคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่พาลูกมาแล้วอาจจะขัดไม่ติดและผิดหวังกลับไปหรืออะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนนะมันต้องมีคนประสบความสำเร็จ
เออ
กับคนผิดหวัง
เออฮะ
แต่ถ้าคนผิดหวังเนี่ยอยากให้พ่อแม่ก็ช่วยผลักดันเขา
อืม
ดันเขาเหมือนเดิมครับให้เขาสู้ๆตั้งใจการมาคัดมันก็เป็นประสบการณ์
อ่าฮะ อ่าฮะ
ในการก้าวต่อไปอย่างหนึ่งก็อย่าหยุดครับ
ครับ
สู้ๆต่อครับ
ส่วนแฟนคลับเมืองทองนะครับเดี๋ยวเจอไมค์วันศุกร์หน้า กลับมาเยือนถิ่นเก่าไม้อะต้องเบาๆ
เบาๆนะครับ เบาๆนะ <laughs> ครับ
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับไม้
ครับ
คือไม้เองก็บอกว่าอยากให้ลูกชายนะครับเดินตามเส้นทางที่ถูกต้องอยากให้คัดด้วยตัวเองใช้ความสามารถด้วยตัวเองนะฮะคุณพ่อจะปล่อยให้เขาลุยด้วยตัวเองนะครับถ้าเกิดเขาได้เขาจะได้ความภาคภูมิใจตัวของเขาเองและถ้าเกิดเขาไม่ได้เขาก็จะได้เก็บความผิดหวังนั้นมาเป็นบทเรียนเพื่อแก้ไขแล้วก็กลับมาสู้กันอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ประสบความสำเร็จในการคัดตัวเข้าสังกัดสโมสรเมืองทองให้ได้นั่นเองแหละครับจริงๆแล้วพี่ไม้ปฏิวัติคำใหม่ก็ถือว่าเป็นนักเตะเยาวชนของสโมสรเมืองทองของเราด้วยนะฮะก่อนที่จะไปเติบโตที่พัทยาสมุทรปราการตอนนี้ก็อยู่ True Bangkok United แล้วก็เป็นประตูมือหนึ่งทีมชาติไทยณปัจจุบันนี้นะฮะ
เฮ้ย เราอย่าเพิ่งเข้ามาดิ เฮ้ย เข้ามาไปนึง โอเคนี่กลางคู่ถูกไหมครับอันนี้วิงขวาถูกไหมครับอันนี้วิง